พี่น้องมานี่ผมมาเที่ยวตลาดเด้อมาเที่ยวตลาดนะครับผมมาเห็นบักแตงโมเนี่ยครับไปบังถามพ่อค้าเพิ่นกันนะเพิ่นมาขายจังไดเนาะในยุคโควิดนี่เป็นจังไดเนาะ เอาอยากหมากแพง ครับผม มันกำลังเป็นหาอยู่นี่ บักแตงโมบักแตงเอิ้นบักแตงหยังสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าว่าจังไดก็ขายบักขายบักแตงติ รับไม้ใส่ก็บักแตงนี่
รับมาแต่ ทางบ้านปราสาท
บ้านปราสาทเนาะ โอ้เคลื่อนบักแตงเนี่ยบักแตงโมเลยครับเด้อบักแตงโม
อันก็ปลูกไว้ในป่าเขา
โอ้อยู่น้ำปลาเขา
น้ำป่าเขาก็จะ ป่าเขาห่างๆไหม เขาปลูกไว้
บ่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 แม่นอยู่ในหัวน้ำสวนน้ำมันห้วยอันปลามันปลาอ้อยคือเขาบ่
บ่
โอ้ ครับผมมาเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้เนี่ยเนาะรับ
ปลูกไว้ในป่าเขาป่าเขามันห่างๆบ้านนี้ เขาบ่เกิดบ้านนี้ปลูกบักแตงใส่บ้าน
โอ้เขาปลูกบักแตงใส่ เอามาขายมันนี่เป็นตลาดนะครับเด้อมาตลาดเช้ามันมาตลาดเช้าในอำเภอหนองพอกเขาเนี่ยแหละครับเนาะ รับมาจังใดก่อนรับมา
รับมา นี่บ่
อืม
โลละสิบบาทครับ
โลละสิบบาท
อัน
เอ่อบักแตงนี่แหละบักแตงโมนี่เนี่ย
แตงโมนั่น โลละ แปดบาทห้าสิบครับ
อ๋อแปดบาทห้าสิบแปดบาทห้าสิบเนาะ โอ้นะครับนี่เอา นี่ท่านเขียนไว้เลยห้าสิบบาทว่าท่านเพิ่นว่า ตัวนี้จักกิโลนี่ครับว่า
ประมาณสามโลกว่าครับ
อ๋อสามโลนะสามโลสามคูณแปดเนาะสามคูณแปดห้าสิบนะครับเนาะก็คิดเป็นเงินเท่านั้นเนาะราคาเป็นไดเนาะ เพิ่นรับมา เนาะ เพราะฉะนั้นก็ในราคาแพงเขาอยากมาแพงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปขายจังไดแน่ก็ขาย
ขายบ่
ก็ไปหาขายน้ำตลาดทุกมื้อ
ขายน้ำตลาดแน่ขายน้ำบานแน่เนาะ
ขายน้ำบ้านแน่มันบ่
เลาะขายน้ำบาน
โอ้น้ำบ้านไปผู้เดียว
ครับ
โอ้บ้านอยู่บ้านโคกลาง
ตกกลางครับ
โอ้ไปแสดงว่าไปซุมื้อที่สนะ
ไปซุมื้อ
ตลาดตลาดแรงยังบ้านโคกลางก็มีตัวแม่นบ่
นี่ครับ
โอ้แต่การขายเป็นไดบ้านการขาย
ตลาด
ขายดีบ่
ขายอยู่ครับ
โอ้ก็ขายพอได้
พอได้ขายครับ
พอได้ขายเนาะพออยู่
ครับพอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินเนาะโอ้ยเขาอยากมากแพงกับพี่น้องนี่แหละ มีรถอยู่ซ้ำนี่นะครับเด้อนี่ มีรถอยู่ซ้ำนี่ นะครับเพิ่งก็ใส่พวกถึงมั่วๆไปเนี่ยใส่ซ้ำนี่ละมาขาย คิดว่าสิเบิดบ่มื้อนี่นี่นี่
ครับ มา ชุดหนึ่งไปจังปุ่นบันมาน เดี๋ยวเอารถเป่าเมื่อแล้วมันนะไปจังปุ่น
เป็นหยังคือบ่ไปอยู่หม้องเก่าบัดนี้
มัน ว่าไง อันบ่มีหม่องที่ว่าง
โอ้
เขามาอยู่หมดนั่นนะว่ายังไงเขา
เอามาว่าท่านบ่เรื่องใด
เออบ่อันบังเอิญมื้อนั้น
ว่าง
เขาบ่มามันว่าง
โอ้เขาจองไว้
เขาจองไว้
ที่ตลาดเขาจองไว้นะครับเด้อ
ของเขานะครับ
ตัวสิมาขายสิมันนี่เป็นตลาดนี่เขาจองไว้ที่เขาบ่อนเมื่อนั้นเพิ่นบ่มาเพิ่นเลยไปขายบางหันปรากฏว่าขายดี เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เลย
มื้อมื้อนี้ก็ได้มาทางนี้บ้าน
เอามาทางนี้เอาก็เคยมาขายทางนี้จักเทื่อแล้วมามาบ่อยบ่
วัน วันพุธบางหันก็ขายอยู่หันนะ
อืม
พอได้แหน่จักหน่อยพอได้ มันขายขายบ่หมด
อืม
วันพุธบางหัน
อืม
ไปขายในบ้านยังได้ขายบ้าน
อ๋อแต่ว่ามื้อนึงก็ขายเบิด
อ่า ว่าว่าง่ายอาตบุญคนมันซุ่มมันนั่นอันนั้นหลายนะ
โอ้เนาะสาวคนซุ่มหลายบ่มีหม่องว่างเล่นบ่ย่างเบิ่งเล่นบ่ อ๋อ
บ่มีหม่องที่ว่าง
โอ้เอาเอาเอา
ครับอย่างหนึ่ง ไปอันขายหน้าบ้านเขาเจ้ามันบ่ได้บ้านนี้
อืมเขาเจ้าบ่ให้ขาย
บ่ได้หยังบ่ขายหน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขาก็เก็บคือกันเด้
โอ้เก็บค่า
อ่ะเก็บค่า
อ่าเทศบาลเก็บต่างหาก
เทศบาลเก็บต่างหาก
เอาหน้าบ้านเขาเก็บอีกต่างหาก
เออหน้าบ้านเขาเก็บต่างหาก
โอ้ครับครับเอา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 โชคดีเด้อ
มันบ่ได้
เอาโชคดีโชคดีเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆโอ้พอขาดเอารอรอรอเอาลูกค้ามาจากเขานะมันยังเศร้าๆอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมเอาเอาเอาให้มันๆกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อเขาอยากมาแพงพี่น้องเด้อเอาหากินตามนี่ไปเรื่อยเนาะชีวิต พ่อค้านะครับเล็กๆแบบแบบหนึ่งนะครับหาอยู่หากิน อ่าปากกัดตีนถีบกันไปนะครับพี่น้องนะครับผมผ่านมาเห็นเพิ่นอยู่นี่กุ๊กกุ๊กกัวๆอยู่ครับนี่ผมเลยออกมาถามเพิ่นตลาดนี่แหละเอาพบกับซ้ำนี่แล้วพี่น้องนะโอกาสหน้าพบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ